สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ deaw channel ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมมีเคล็ดลับดีๆครับผมจะมาบอกท่านผู้ชมอีกแล้วครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านู้นครับท่านผู้ชมที่ผม แนะนำท่านผู้ชมไปครับผมสำหรับท่านที่หลายๆท่านครับผมที่สนใจครับผมเกี่ยวกับเรื่องยางพารานะครับผมเกี่ยวกับการติดตายางพาราครับผมนะครับการกรีดพลาสติกนะครับหลังจากที่เรากรีดพลาสติกไปแล้วครับผมเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับเพื่อให้แผลต่างๆที่เรากรีดอยู่ข้างหลังนะครับผมให้แผลของเขาสมานดีหรือว่าแผลของเขาแห้งหลังจากที่เรา พักไว้ครับผมหรือว่าทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์จากนั้นเราก็จะทำการรื้อนะครับ รื้อถอนยางบัดดิ้งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวให้ดูเลยนี่อันนี้ นี่คือที่ผมกรีดไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังเลย เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผม เนี่ยแผลที่ผมกรีดไว้นะครับ แผลตรงนี้คือสมานและแผลเขาแห้งแล้วแล้วน้ำยางที่ไหลออกมาตรงนี้ก็แห้งแล้ว ทีนี้เราก็ จะทำการรื้อนะครับในการที่เราจะรื้อแปลงนะครับท่านผู้ชมก็คือ มันจะมีอยู่สองวิธีนะครับก็คือวิธีแรกนะครับผมเราจะทำการหักต้นเลย ต้นยาวๆแบบนี้ครับ ครับหักต้น หักกิ่งออก เราก็จะหักแบบนี้นะครับ หักแบบนี้เลย แล้วค่อยมา ตัดแต่งกิ่งที่หลังนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราหักไปแล้วครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นในในลักษณะแบบนี้ไอ้ตัวนี้ครับผมเรา ไว้เพื่ออะไรฮะเพื่อว่าเวลาเรางัดถุงนะครับท่านผู้ชม เรางัดถุงขึ้นมาเนี่ยครับผมบางทีเราก็จะดึงได้แต่หลายๆท่านครับผมขี้เกียจทำงานหลายรอบครับผมก็จะ ทำการแบบว่าตัดตัดต้นทีเดียวเลย นะครับไอ้ตัวนี้ ในการที่เราจะตัดตัดต้นครับผมคือพร้อมเอาไป เลี้ยงในแปลงเพาะของเราเลยครับผมก็คือจะทำอย่างนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ในการที่ท่านผู้ชมจะตัดนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้สามนิ้วแบบนี้นะครับสามนิ้วแบบนี้ เดี๋ยวมาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นแผล จะเป็น ตายางที่เราติดไว้นะครับท่านผู้ชม แกะท่านผู้ชมดูนิดนึง เนี่ยครับผมจะเป็นแบบนี้ วิธีการที่เราจะตัดตัดตอของเขานะครับก็คือจะเอาไปเรียงในแปลงลงเรือนเพาะชำแบบนี้ก็คือให้ใช้สามนิ้วทาบอย่างนี้นะครับ ทาบแบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรครับผมตัดได้เลย เนี่ยนะครับอ่าสามนิ้วแบบนี้จากนั้นเราก็ตัดแบบนี้ เวลาตัดให้ตัดแบบเฉียงนะครับ เนี่ยมันก็จะได้มาแบบนี้ครับอันนี้เราก็กะเอา ครับจะได้แบบนี้ที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่าครับผมเราทำไมถึงควรจะใช้สามนิ้ว ถ้าเราตัด ให้มันสูงกว่านี้ได้ไหมครับผมมันมีผลต่อต่อการที่ว่าตาของเขาตรงนี้จะแตกนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าสมมติเราตัดสูงขึ้นไปครับผมตาตรงนี้ครับผมเขาจะแตกช้า ส่วนมากครับผม กิ่งของเขาหรือว่าตาเขาครับผมจะมาแตกข้างบนตรงนี้นะครับก็คือแล้วก็จะทำให้ตาตรงนี้ครับผมเขาแตกช้าอันนี้นะครับถ้าเราตัดสั้นเนี่ยก็คือเราจะบังคับ ให้ตาของเขาแตกเร็วยิ่งขึ้น ในกรณีที่ว่า ถ้าเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมถ้าเราไม่อยากเสียใบมีดนะครับ เราก็ใช้กรรไกรครับผมหรือว่าเครื่องทุเรียนอย่างอื่นก็ได้ครับ ตัดแบบนี้เลย นี่ แบบนี้ครับถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับในกรณีที่ว่าเป็นต้นใหญ่แต่ถ้าเป็นต้นเล็กครับผมเราก็ตัดแบบนี้ได้เลย ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการตัด ตอเขาเรียบร้อยหมดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ออกมาสวยงามแบบนี้เลยจากนั้นครับผมเราก็จะทำการขุด แต่ตัวนี้เราไม่ได้ขุดทั้งหมดนะครับเราก็คือจะขุด ตรงตรงข้างหน้าของเขานะครับ ดูนะครับ เนี่ยรากยางเขาพืบเลย อันนี้จะเป็นของยางบัดดิ้งนะครับ ดูนะครับจากนั้นเราก็ทำการงัดกับ นี่ก็จะดึงขึ้นมาเลยรากของเขาจะขาดตรงนี้ เอ่อ นี่เราก็จะทำการตัดแต่งรากไปไปในตัวไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เรารื้อมาแล้วเราก็จะ เอาไปเรียงที่แปลงเลยเนี่ยอันนี้คือได้หนึ่งต้นแล้ว ตัวนี้มันจะยากเฉพาะเวลาที่เรา รื้อ อันแรกท่านผู้ชม เพราะว่าปกติเราฝังไว้เรายึดไป มันจะยาก เพราะว่ายิ่งเราปล่อยไว้นานนะครับ รากของเขานะครับผม ตรงนี้ จะแทงลงดินก็จะทำให้เรารื้อยาก ถ้าเป็นยางบัดดิ้งนะครับยางบัดดิ้งตัวนี้ครับผมต้นก็จะหรือว่าถุงที่ใส่เบ้าดินของเขาตัวนี้ครับผม ก็จะแตกขาดขาดประมาณแบบนี้ครับ หลังจากที่เราทำการรื้อสองแถวหน้าเสร็จแล้วนะครับขั้นต่อไปก็งัดอย่างเดียว นี่ครับ งัดขึ้นมาดึงอย่างเดียวแล้วก็ ตัดแต่งรากที่เขาโผล่ออกมาจากนอกถุง ครับต่อไปก็งัดนี่ครับง่ายมาก นี่ครับ เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมดูครับว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าเวลาถ้าเรามีต้นทุนที่มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อยากจะให้แนะนำเป็นยางบัดดิ้ง มากกว่ายางชำถุงเพราะว่าให้ท่านผู้ชมดูข้างใน เห็นไหมครับ รากของเขาจะเยอะมาก รากเขาเดินอยู่แล้วตรงนี้ครับผมถึง เราเอาไปปลูกครับผม จะไม่มีเบ้าแตกจะไม่มีเบ้าขาด รากเขาจะเดินเยอะ อัตราการรอดครับผมจะสูงกว่ายางชำถุง ตัวนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับรากเขาจะเยอะมากสำหรับยางบัดดิ้งครับ ซึ่งจะแตกต่างจากยางชำถุงมากเลย เพราะยางชำถุงรากจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ รากจะนิดเดียว แต่ตัวนี้ครับผม ยางบัดดิ้งเนี่ยรากเขาเดินอยู่ในถุงหมดไอ้ตรงนี้นะครับหมดเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะลดอัตราการตายได้เยอะมาก นี่ก็คือ วิธีการง่ายๆ ท่านผู้ชมครับถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอา เคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมที่ผมแนะนำไปครับลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ผลตอบรับยังไงหรือว่าอยากมีข้อสอบถามเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับท่านผู้ชมก็ลองโทรเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ